สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจาก YLG ประจำเช้าวันที่ 1 ธันวาคม 2557 ภาพรวมการเคลื่อนไหวของราคาทองคำณวันก่อนหน้า ราคาทองคำเปิดตลาดบริเวณ 1,190.39 ขึ้นไปแตะระดับสูงสุดเพียง 1,191.25 ย่อตัวต่ำสุดถึงระดับ 1,165.04 ปิดตลาดไปบริเวณ 1,167.04 อ่อนตัวลงถึง 24.21 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ ราคาทองคำตลาดโลกมีการดิ่งลงประมาณ 2.03% โดยได้รับแรงกดดันจากการร่วงลงของราคาน้ำมันดิบ และการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ ทั้งนี้ราคาน้ำมันดิบในตลาดสหรัฐมีการดิ่งลงประมาณ 10.23%ในวันศุกร์ ขณะที่ราคาน้ำมันดิบเบรนท์มีการร่วงลงต่ำสุดแตะระดับต่ำสุดมาครั้งใหม่ในรอบกว่า 4 ปี หลังจากกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมันหรือโอเปกตัดสินใจไม่ลดกำลังการผลิตเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา ปัจจัยนี้ส่งผลให้สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าขึ้นเมื่อเทียบกับสกุลเงินของประเทศผู้ส่งออกน้ำมันหรือขณะที่นักลงทุนเพิ่มความระมัดระวังในการเข้าซื้อทองคำหลังจากธนาคารกลางสวิตเซอร์แลนด์มีการประกาศผลการลงประชามติในวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยไม่ผ่านร่างในการเข้าซื้อทองคำเพิ่มเติม สรุปภาพรวมการลงทุนณวันก่อนหน้า การซื้อขายของกองทุนขนาดใหญ่ กองทุนทองคำ SPDR ขายทองคำออกมา 1.195 ตัน ถือครองทองคำที่ระดับ 717.627 ตัน กองทุนโลหะเงิน iShares ถือโลหะเงินเท่าเดิมที่ระดับ 10,822.60 ตัน การเคลื่อนไหวของสินทรัพย์อื่นณวันก่อนหน้า โลหะเงินปิดตลาดไปณระดับ 15.41 อ่อนตัวลง 0.80 ดัชนีดาวโจนส์ปิดตลาดไปณระดับ 17,828.24 จุด มีการบวกขึ้นมา 0.49 จุด สกุลเงินยูโรปิดตลาดไปณระดับ 1.2450 มีการอ่อนตัวลง 0.0016 ดัชนีดอลลาร์อินเด็กซ์ปิดตลาดไปณระดับ 88.36 มีการแข็งค่าขึ้น 0.40 ปัจจัยพื้นฐานที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำ ราคาทองคำยังถูกกดดันจากสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าจากความวิตกภาวะเงินฝืดในยุโรปและญี่ปุ่น หลังจากทิศทางราคาน้ำมันอ่อนตัวลง สกุลเงินดอลลาร์สหรัฐมีการปรับตัวขึ้นในวันศุกร์หลังจากราคาน้ำมันดิบมีการร่วงลงทำให้เกิดวิตกกังวลเกี่ยวกับภาวะเงินฝืดในยูโรโซนและญี่ปุ่น ทั้งนี้ราคาน้ำมันดิบดิ่งลงประมาณ 10% และปิดตลาดที่ระดับ 66.15 เหรียญดอลลาร์ต่อบาร์เรลในวันศุกร์ หลังจากกลุ่มโอเปกตัดสินใจไม่ปรับลดกำลังการผลิต ขณะที่อัตราเงินเฟ้อของกลุ่มยูโรโซนร่วงลงแตะระดับต่ำสุดในรอบ 5 ปี เนื่องจากราคาพลังงานมีการปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งบ่งชี้ว่าภาวะเงินฝืดในฝั่งยูโรโซนยังคงเป็นปัญหาใหญ่ ปัจจัยดังกล่าวส่งผลให้สกุลเงินยูโรมีการอ่อนตัวลง และมีการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางยุโรปหรือ ECB อาจจะมีการส่งสัญญาณเพื่อออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยเร็ว เพื่อแก้ไขปัญหาภาวะเงินฝืด ทั้งนี้ตลาดหุ้นสหรัฐยังสามารถปิดตลาดทรงตัว แม้หุ้นกลุ่มพลังงานจะร่วงตามราคาน้ำมัน ตลาดหุ้นสหรัฐทรงตัว ได้ในวันศุกร์ที่ผ่านมา ขณะที่การร่วงลงของหุ้นกลุ่มพลังงานบดบังความแข็งแกร่งของหุ้นกลุ่มสินค้าอุปโภคบริโภค ทั้งนี้ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์สามารถปรับตัวขึ้นปิดตลาดเป็นสัปดาห์ที่ 6 ติดต่อกัน โดยดัชนีดาวโจนส์บวกขึ้นมา 0.49 จุด หรือขณะที่ดัชนี S&P 500 ปรับตัวลดลง 5.27 จุด หรือว่า 0.25% และ NASDAQ ปิดตลาดปรับตัวเพิ่มขึ้น 4.31 จุด หรือว่า 0.09% หากเทียบเป็นรายสัปดาห์ดัชนีดาวโจนส์บวกขึ้นมา 0.1% S&P 500 บวกขึ้นมา 0.2% และ NASDAQ มีการขยับขึ้น 1.7% ขณะที่ราคาทองคำในช่วงเช้าวันนี้ยังถูกกดดันจาก HSBC เผยดัชนี PMI ภาคการผลิตของจีนลดแตะระดับต่ำสุดในรอบ 6 เดือน ภาคการผลิตของจีนชะงักงันในเดือนพฤศจิกายน ขณะที่ผลผลิตหดตัวลงเป็นครั้งแรกในรอบ 6 เดือน โดยตัวเลขนี้ทำให้นักลงทุนคาดการณ์กันว่าทางการจีนอาจจะดำเนินมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างแข็งกร้าวยิ่งขึ้นในอนาคต หลังจากจีนปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง ทั้งนี้ดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อ PMI ภาคการผลิตขั้นสุดท้าย ที่จัดทำโดย HSBC และ Markit ร่วงลงสู่ระดับ 50.0 ในเดือนพฤศจิกายน จากระดับ 50.4 ในเดือนตุลาคม โดยระดับ 50.0 เป็นระดับที่แบ่งแยกระหว่างการขยายตัวและหดตัวในขั้นสุดท้าย สรุปการลงทุน YLG ประเมินแนวรับโดยให้แนวรับระดับ 1,140 1,128 และ 1,115 แนวต้านประเมินไว้ระดับ 1,155 1,165 และ 1,180 สำหรับกลยุทธ์การลงทุน ราคาทองคำมีแรงขายออกมาอย่างรุนแรง หลังจากข่าวเบื้องต้น ทั้งนี้หากราคามีการย่อตัวเข้าใกล้โซนแนวรับระดับ 1,140 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อาจเกิดการดีดตัว แต่หากการดีดตัวไม่ผ่านโซนระดับ 1,155 ถึง 1,165 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อาจเกิดแรงขายกดดันให้ราคาอ่อนตัวลงมาอีกระลอก เบื้องต้นหากราคามีการทดสอบโซนแนวต้านดังกล่าวยังไม่สามารถผ่านได้ แนะนำให้แบ่งทองคำออกขายเพื่อลดความเสี่ยง ทั้งนี้หากราคามีการอ่อนตัวลงมาอีกครั้งหลุดระดับ 1,140 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อาจจะชะลอการเข้าซื้อไปยังโซนแนวรับถัดไปบริเวณ 1,128 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์โดยการเข้าซื้อยังคงเน้นการเก็งกำไรระยะสั้นจากการแกว่งตัวเท่านั้น สำหรับวันนี้ทาง YLG ขอจบการวิเคราะห์ราคาทองคำเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ